ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ฮัลโหลตัวเอง วันนี้ไปไหนกันดีอ่ะ จริงเหรอ ไม่เอาอ่ะ อีเดียวเหรอ อี ไม่เอาหรอก เฮ้ย วันนี้ร้อนจังเลย เฮ้ย แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย โอ้ย เกะกะลูกหูลูกตาจริงๆเลย กว่าจะออกได้ให้ฉันใช้แรงซะนะ มันน่าโมโหจริงๆ ต้นไม้อะไรเยอะแยะไปหมด นี่ก็เกะกะอยู่นั่นแหละโอ้ย อะไรเนี่ย รกเหลือเกิน
เอ้า ฝน ไปตีต้นไม้ทำไมนะ
พี่ฝ้ายก็แค่มันร้อนอ่ะมันหงุดหงิดไม่รู้จะลงกับใคร
เอาแล้วก็ไปลงกับต้นไม้เนี่ยนะต้นไม้ก็อยู่ของมันดีๆแล้วดูสิเนี่ยโอ้โหยดอกร่วงหมดเลย
อุ้ยพี่ฝ้ายมันก็แค่ต้นไม้อะมันไม่มีชีวิตหรอกแค่หนูระบายกับมันแค่เนี้ยก็ไม่ได้หรอ
เออ งั้นพี่ไปธุระก่อนนะ
เชิญค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชอบทำลายต้นไม้นี่นักใช่ไหม ได้ งั้นข้าจะให้บทเรียนแก่เจ้าฮ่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 า
อุ้ยต้นสีเขียวก็เรียกเหมือนกันนะ ขูดเลย จะได้ไม่ต้องดูแห้งแล้งสีเขียวเนี่ยจะได้ดูสดชื่นหน่อย
คราวนี้แหละ เจ้าจะได้รู้ว่าการถูกกระทำมันเป็นอย่างไร ฮ่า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 
แพงจริงเฮ้ย เฮ้ยฉันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเข้าบ้านก่อนดีกว่า จะไม่ใครเห็นบ้างไหมอะเฮ้ย
นี่ก็สวย สวัสดีค่ะรับอะไรดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ฝ้ายหนูเอง
ตัวอะไรอ่ะ
พี่ฝ้ายฝนเอง
ว้าฝนไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
ฝนเองฝนเองจริงๆพี่ฝ้าย
ใช่ฝนจริงๆเหรอ
ใช่
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เฮ้ยใช่ฝนจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่พี่ฝ้ายหนูเอง
เฮ้ยแล้วฝนไปทำอะไรมาถึงกลายเป็นต้นไม้เนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ฝ้ายช่วยหนูทีสิ
เฮ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
หนูไม่กล้ากลับบ้านไม่กล้าไปไหนเลยอะ
เดี๋ยวพี่ลองหาวิธีช่วยนะ ฝนอยู่นี่ก่อนก็ได้นะพี่ช่วยต้องทำไงเนี่ยมือถือ
พี่ฝ้าย ช่วยเร็วๆสิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆกำลังหาอยู่ เทียนนี้ก็ไม่ใช่
พี่ฝ้ายหาวิธีได้หรือยังอ่ะ
ยังเลยฝน
โอ๊
มันไม่มีวิธีไหนบอกไว้ในอากูเลยอะ
ย
Google น่ะ
พี่ฝ้ายหิว
เฮ้ยพี่พยายามหาอยู่อะ
พี่ฝ้ายหิวน้ำแล้วอ่ะ
อยู่น้ำเหรอก็อยู่ในตู้เย็นไงไปเอาสิหลังบ้านอะ
อยากกินชาไข่มุก
ชาไข่มุกเหรอ
ใช่ชาส้มๆไข่มุกอ่ะ
อุ้ย งั้นก็ต้องไปซื้อที่ร้านหวานในหมู่บ้านแล้วว่ะแต่
หนูจะไปได้ยังไงอ่ะหนูตัวแบบเนี้ยใครจะจำหนูได้
พี่ว่าก็มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะก็เหมือนแค่ฝนมีเขียวๆเหมือนรากไทรอะไรขึ้นมา
ไม่ไฟไปซื้อให้หนูกินหน่อยสิหนูอยากกินชาไข่มุก
แต่พี่ท้องอยู่แล้วอีกอย่างไม่มีคนเฝ้าร้านอ่ะฝนไปเองได้ไหมอ่ะ
อยากกินนะ
นะ ขับรถไปซื้อเองนะเพราะว่าพี่ว่าเขาคงไม่ตกใจอะไรกันหรอกเพราะว่าเสียงก็ยังเป็นเสียงฝนอยู่อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่ว่าเขาไม่น่าจะตกใจอะไรนะโอ้แต่ฝนไปซื้อเองก็ดีเหมือนกันนะพี่จะได้มีเวลานั่งหาวิธีไง
เออเนาะ เออหนูไปซื้อกินเองก็ได้
อืมเผื่อพี่ด้วยนะแก้วหนึ่ง
ฮะ
เอาแบบไม่หวานอ่ะ
เอาแบบไม่หวานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้ได้
รีบไปรีบมานะ
จ้า เอาชาไข่มุกที่หนึ่งจ้า
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ฝนเองไงหวาน
โอ้ยเขาจำไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะแล้วก็เอานมสดด้วยค่ะแก้วหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ มีคนจำเราได้ไหมเนี่ย ใครหิวน้ำนะคะมาได้เลยค่ะร้านหวานหวานกาแฟ โบราณค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บตังค์กับพี่ฝ้ายนะคะ
โอเคค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย พี่ฝ้ายน้ำมาแล้วค่ะ
หุยกำลังรออยู่พอดีเลย เออ ว่าแต่ ฝนไปซื้อน้ำมาอย่างเงี้ย มีคนจำฝนได้ไหมอะ
ตอนแรกก็ตกกระจายเหมือนพี่ฝ้ายอ่ะ แล้วพอหนูพูดออกไปหวานก็เลยจำได้ แล้วคนแบบว่าคนที่ไปซื้อน่ะก็จำได้หมดเลย
โอ้ยเขายังชั่ว
ใช่ แต่ตอนแรกเขาแบบฮะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช
ก็ดูเป็นต้นไม้สักขนาดนี้ไม่มีใครกลัวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ
่ เออพี่ฝ้ายหนูลืมไปว่าหนูไม่มีปาก แล้วหนูจะกินยังไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่หาให้มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ไม่ได้ยินเสียงฝนนะ
หิวน้ำ หิวน้ำอ่ะพี่ฝ้าย
อ๋อ คิดออกแล้ว ก็ฝนนะเป็นต้นไม้ใช่ไหมเวลาเราจะให้ต้นไม้ดื่มน้ำอ่ะเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้งั้นเดี๋ยวพี่เอาชาไข่มุกรดน้ำให้ฝนกินดีกว่า
มันจะดีเหรอพี่ฝ้าย
เฮ้ยไม่ลองก็ไม่รู้
ลองก็ได้หิวน้ำจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เออแต่พี่ว่าต้องไปรดหน้าบ้านนะเดี๋ยวเปื้อนร้าน
อ๋อได้ค่ะ
ฝนพร้อมยัง
พี่ฝ้ายมันจะได้ผลเหรอ
อุ้ยต้องลองแหละ
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะลดจากรากนะ
อ่ะโอเค
พร้อมแล้วนะ
พร้อมค่ะ
5 4 3 2 1
อุ้ย อร่อยมากเลยอะชานมไข่มุกอะ
เฮ้ยได้ผลจริงๆเหรอ
อุ้ย อุ้ยอร่อยพี่ฝ้ายเย็นชื่นใจ ชื่นใจมากเลยค่ะพี่
โหย ได้ผลด้วยแฮะ เออ ฝน พี่ว่าพี่คิดอะไรออกแล้ว
คิดอะไรออกอะ
เข้าไปข้างในกัน
ไปไปไป โอ้ยสดชื่นมากเลยพี่แต่ว่าหนูไม่ได้กินไข่มุกเลยอะ
อุ้ยเดี๋ยวมันก็คงกลายเป็นปุ๋ยอะแล้วก็ซึมเข้าไปเองแหละ
อ๋อโอเค
เออที่พี่บอกว่าพี่นึกออกแล้วเมื่อกี้ พี่ลืมถามไปว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ฝนจะเป็นต้นไม้อะฝนทำอะไรอยู่
อ๋อหนูนึกออกแล้ว
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นพี่พอจะรู้วิธีช่วยฝนแล้วแหละว่าฝนจะกลับไปเป็นคนได้เหมือนเดิมได้ยังไง ก็ฝนน่ะพี่เคยเตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำลายต้นไม้ ต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกัน
ก็เวลาหนูอารมณ์ไม่ดีอ่ะ หนูก็ไม่รู้จะลงที่ไหนอ่ะ หนูก็เลยไปลงกับต้นไม้ไงคะ
เนี่ยคงจะเป็นผลเพราะเทวดาเทพารักษ์อะที่เขาดูแลต้นไม้อยู่อะเห็นเข้าก็เลยอยากจะสั่งสอนฝนน่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อฝนอะเป็นคนทำลายต้นไม้ใช่ไหม ฝนก็ต้องไปปลูกต้นไม้เพื่อบำรุงต้นไม้กลับคืนมาให้เหมือนเดิมไง
เฮ้ยจริงด้วย
มันอาจจะเป็นวิธีเดียวก็ได้ที่จะทำให้ฝนกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวหนูไปทำก่อนนะคะ
เอาสู้ๆนะฝน
ค่ะ โอ๊ยเจ้าต้นไม้ฉันขอโทษนะที่ทำร้ายพวกเจ้าอ่ะต่อไปนี้นะฉันจะดูแลเธออย่างดีเลยจะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้อย่างดีเลย ใส่ดินก่อนนะ อือ เจ้า ไป แล้วก็ รดน้ำ จะได้โตเร็วๆนะจ๊ะต้นไม้ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวรดต้นใหญ่ต่อดีกว่า เฮ้ย ฉันมองเห็นแล้วอ่ะฉันมองเห็นชัดด้วย เฮ้ยฉันมีหน้าแล้วอ่ะเฮ้ยต้นไม้ขอบคุณมากนะเดี๋ยวฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลย สดชื่นไหมคะต้นไม้ เดี๋ยวฉันจะใส่ปุ๋ยให้นะ โอ้ยพืชผักสวนครัว เดี๋ยวฉันจะเช็ดใบให้นะใบจะได้ไม่หมองจะได้เงาเงา อืม พรวนดินซะหน่อย จะได้หายใจคล่องๆนะ สดชื่นไหมล่ะ เดี๋ยววันหลังอ่ะฉันจะซื้อปุ๋ยมาใส่ให้อีกนะโตไวๆนะต้นไม้ เฮ้ย เราหายแล้วอ่ะเฮ้ยเราไปหาพี่ฝ้ายดีกว่า
ป่านนี้จะเป็นยังไงมั่งนะหายไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วอะ
พี่ฝ้าย
เฮ้ย
หายมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยฝนเฮ้ยกลับมาเป็นฝนคนเดิมอะ
หนูดีใจมากเลย
เห็นไหมพี่บอกแล้วต้องเป็นเพราะเทวดาแน่ๆเลยที่คุ้มครองต้นไม้อะ เนี่ยดีนะที่ฝนน่ะรู้ตัวทันถ้าไม่งั้นนะคงได้กลายเป็นต้นไม้ตลอดชีวิตแน่เลย
โอ้ยต่อไปหนูจะไม่ทำร้ายต้นไม้อีกแล้ว
พี่บอกแล้วว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งอ่ะเขาล้วนมีชีวิตของเขาเองมีชีวิตจิตใจ
ค่ะ
ดีแล้วแหละต่อไปอ่ะฝนก็อย่าทำร้ายต้นไม้อีกนะ
จ้าไม่ทำร้ายแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่ต้นไม้เท่านั้นนะแต่เป็นสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้เราต้องช่วยกันรักษาฝน
ค่ะหนูจะรักษาทุกอย่างเลย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
หนูหายแล้วพี่ฝ้าย
เห็นไหมบอกแล้ว